สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ สวัสดีครับ ชุมชน YouTube <laughs> วันนี้ผมมีเรื่องจะมาแชร์ให้ฟังกันนะครับ เกี่ยวกับวิธีการรับมือและก็การปรับตัว กับวิกฤตการณ์ ไวรัสโคโรนา โควิด วิกฤตเศรษฐกิจ แล้วก็จะขอแชร์เรื่องราวประสบการณ์ชีวิตผมให้ฟังกันคร่าวๆครับ แต่จะไม่ขอ พูดยาวนะครับพูดสั้นๆขอ ผมก็ ชื่อนายภูวนัยอินทสร้อยนะครับ อายุ 28 ปี ทำงาน ก่อนหน้านี้ทำงานอยู่โรงแรมเมืองเขียวเกาะช้าง จังหวัดตราดครับ ทำงาน มาตั้งแต่อายุ 18 ปี ตั้งแต่เรียนจบม.6 จนกระทั่ง ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับ ที่โรงแรมจนส่งตัวเรียนจบปริญญาตรี สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ ตำแหน่งล่าสุดก็คือทำในตำแหน่ง Deputy Electronic Electric and Electronic เป็นช่างไฟฟ้าและก็ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ดูแลงานในส่วน ของ IT ด้วยนะครับกล้องวงจรปิด CCTV อินเทอร์เน็ต Access Point หลังจากทำงานมา จะเข้าปีที่ 9 นะครับ ก็ มีข่าวเรื่องไวรัสโคโรนา 2019 มา ผมก็เริ่มศึกษาข้อมูล ดูข่าวเศรษฐกิจดูข่าว เกี่ยวกับไวรัสมาตั้งแต่ปี 2019 ปลายปีจนถึง 2020 นะครับ แล้วก็ คาดการณ์ว่า ไวรัสตัวนี้จะส่งผลกระทบเยอะ ผมก็เลย เตรียมตัว ไว้แต่เนิ่นๆ ผมมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ก็ฟังติดตาม ท่านเป็นประจำทุกวันนะครับโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์นะครับมันนี่โค้ช ท่านได้สอนข้อคิดความรู้ทางด้านการเงินที่ดีนะครับ ผมก็ได้ความรู้ทางด้านการเงินกับโค้ชหนุ่มผมก็เลย นอกจากงานประจำที่ทำอยู่ผมก็ เริ่มหารายได้เสริม ซึ่งที่เกาะช้างอ่ะผมก็ทำอาชีพ ควงกระบองไฟนะครับเป็นโชว์รำควงกระบองไฟ ที่เกาะซึ่งทางโรงแรมจ้างแล้วก็ ออก แสดงข้างนอกนะครับแล้วก็ได้ทิป เป็นรายได้เสริม ก่อนหน้านี้ผมยังไม่มีความรู้ทางการเงิน ยัง ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อยู่แต่พอได้ความรู้ทางการเงินมาแล้วก็เปลี่ยน จากซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่มาเป็นซื้อสลากออมสิน ซื้อสลากออมสินซื้อสลากดิจิตอลนะครับ ล่าสุดก็เริ่มมาลงทุนในหุ้นนะครับศึกษาข้อมูลมาจาก กูรูหลายท่านนะครับ ลงมือศึกษาอย่างจริงจังแล้วก็เข้าตลาดหุ้นตั้งแต่ช่วง เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเมษายนนะครับ ซึ่งผมก็มีเงินเก็บเงินสำรอง ในส่วนของ สลากออมสินมีเงินเก็บ ยามฉุกเฉินแล้วก็เอาเงินเก็บส่วนหนึ่ง เอามาลงทุนในหุ้น เพื่อ สร้างความมั่งคั่ง ให้กับตัวเองครับ จากการที่เตรียมตัว ศึกษาข้อมูลทางการเงินเก็บเงิน เก็บเล็กผสมน้อยนะครับแล้วก็ รับจ็อบ ทำอาชีพเสริมผมก็เป็นช่างเนาะในสายงานช่างและเป็นช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ผมก็ ไปรับงาน เดินสายไฟ ติดตั้งปลั๊กสวิตช์ ซ่อมไฟฟ้าเวลา ร้านค้าต่างๆหรือว่า กิจการต่างๆที่เขามีปัญหาเขาจะติดต่อมาทางเราซึ่ง เราได้ให้คอนแทคเขาไว้แล้วก็เพื่อนๆเขาก็แนะนำแบบปากต่อปากผู้ประกอบการก็แนะนำอย่างนี้ครับ ก็เคยไปทำงานที่ติงตองบาร์นะครับซ่อมไฟฟ้าให้ ทางร้าน หรือว่าทางสถานีละใหม่นะครับบางเบ้า ก็ จ้างให้ไปติดตั้งกล้องวงจรปิด ทำห้องประชุมใหม่ ติดตั้งทีวี งานเสริมเล็กๆน้อยๆซึ่งเราต่อยอดจากความรู้ที่เรามีไป หารายได้เสริมได้ครับ นอกจาก งานที่เป็นสายช่างโดยตรงนะงานไอทีงาน อินเทอร์เน็ตอะไรเนี่ยผมก็ดูแลในส่วนนี้อยู่ผมก็สามารถ เป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนๆซ่อมมือถือซ่อมสมาร์ทโฟน ดูอินเทอร์เน็ตให้เพื่อนได้ แล้วก็เริ่มศึกษาจริงๆจังๆ ตั้งแต่ตอนที่มือถือตัวเองพังเนี่ยหน้าจอแตก ไม่รู้จะทำไงจะไปเปลี่ยนเองที่ร้านก็แพงก็เลยเริ่มศึกษาว่ามันซ่อมยังไงเปลี่ยนยังไง ตั้งแต่ กลาง ช่วงประมาณปีที่แล้วนะครับ ช่วงต้นปีที่แล้ว ผมเริ่มศึกษาแล้วก็สั่งอะไหล่จากในเน็ตเนี่ยมา แล้วก็มาซ่อมโทรศัพท์ของตัวเองเลยเป็นเครื่องแรก ซ่อมแล้วตอนแรกยังไม่รู้วิธีลืมใส่กาวอีกทำให้หน้าจอหลุด หลังจากนั้นโอเคเรารู้ว่ามันต้องติดกาวประกบ ต้องใช้โบร้อนเป่าเพื่อ เอาหน้าจอออกมา แล้วก็ซื้อเครื่องมือซื้อชุดไขควงเล็กๆน้อยๆนะครับ มาถอดมาประกอบ ก่อนหน้านี้เราประกอบถอดประกอบซ่อมแซมอยู่เพราะว่าโทรศัพท์เราแล้วก็ของเพื่อนเคยตกน้ำ ผมก็เอามาถอดแล้วก็เอาโบลมเป่า เอา contact cleaner สเปรย์0 องศาที่ไว้ล้าง แผงวงจรนะครับ ก็ทำให้เครื่องของเพื่อนสามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ต้องขอโทษทีนะครับแล้วนี้เสียงไม่ค่อยดีครับ เสียงไม่ค่อยดี เจ็บคอด้วย ก็เลยเสียงไม่ค่อยชัดนะครับ ขอโทษขออภัยกันด้วยนะ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ รับจ็อบนะฮะโดยการเอาโทรศัพท์ของเพื่อนๆที่มีปัญหาจอแตก เขาจะทิ้งอยู่แล้วล่ะบางทีเขายังขายต่อให้เลยเครื่องละหลักร้อยไม่กี่ร้อย เครื่องซื้อมาหลายพัน ผมก็เอา สั่งอะไหล่มาเปลี่ยน แล้วก็เริ่มโพสต์ผลงานของเราลงทาง Facebook ทางเพจ ว่าเราสามารถซ่อมมือถือได้นะ จนเขาบอกปากต่อปากนะฮะแล้วก็มีคนมาให้เราซ่อมให้ แล้วก็เปลี่ยนจอให้เขาเราคิดราคาไม่แพงนะคะจากต้นทุน ก็บวกค่าช่างไปประมาณ 200อันแรกๆก็200 300ครับ200 300ประมาณถึง500ครับ แล้ว เราซ่อมให้เขาเสร็จแล้วเขาก็ไปบอกกับ เพื่อนคนอื่นอีกปากต่อปากทำให้เรามีงานตัวนี้เป็นรายได้เสริมครับ สรุปนะฮะงานจ็อบแรกที่ทำก็คือ ทำงานช่างทำงานประจำ สายช่าง เริ่มต้นจากช่างสระพนักงานดูแลสระน้ำเลย มาเป็น เสมียนเป็น Secretary of Engineering ดูแลในส่วนของเอกสารต่างๆ ภายในแผนกช่างนะครับ จัดซื้อของแผนกช่าง store ช่าง และก็ออกมาทำเป็น General Technician นะครับ ก็คือรับทุกอย่างงาน General Base General งาน Work โอเค เอาไปพูด หลังจากนั้นก็ได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็น Duty ครับ Duty Engineer Duty Electric and Electronic ครับ งานช่างจับพลัดจับผลูมา 9 ปี 8 ปีกว่าเกือบ 9 ปีครับ ตั้งแต่เรียนจบสายวิทย์คอม โปรแกรมที่ผมเขียนนะเขียน Java เขียนอะไรครับตอนทำโปรเจกต์จบ แต่พอดีเราไม่ได้ถนัดทางสายนั้นจริงๆ แล้วก็เลยไม่ได้เขียนโปรแกรมขายนะครับ เขียนพอใช้งานได้แล้วก็มาดูแลในส่วนของ IT อิเล็กทรอนิกส์ดีกว่า <laughs> ก็ รายได้ ขอแชร์ให้เพื่อนๆฟังแล้วกัน ไม่ปิดบังนะตอนแรกผมทำงานเริ่มต้นแค่เงินเดือน 6,000 นะ ตั้งแต่เป็นพนักงานดูแลสระน้ำ แต่โชคดีหน่อยที่ว่า อยู่โรงแรมอ่ะเขามีข้าวให้กินฟรี3มื้อ เช้ากลางวันเย็น แล้วก็มื้อที่4สำหรับพนักงานที่เข้ารอบบ่ายหรือรอบดึกเขาก็จะมีห่อข้าวให้นะครับ ที่พักฟรีนะครับอยู่หอพักของโรงแรม ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรมากนะ แถมมี service charge ด้วย service charge เขาจะให้ ตาม เปอร์เซ็นต์การขายสินค้าและบริการ ซึ่งโรงแรม เขาจะบวก2บวกบวกบวกเขาจะมีราคาบวกบวก2อย่าง1ก็คือบวกแบบ 7% 2ก็คือบวก service charge 10% จากการขายสินค้าขายห้องพักที่ลูกค้ามาเข้าพักนะครับขายสินค้าบริการขายสปาหรือว่า อาหารและเครื่องดื่มครับผมบริการต่างๆที่อยู่ภายในโรงแรม หลังจากนั้น service charge 100% เขาจะ และบางที่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เขาจะหัก 10% ให้ owner เจ้าของกิจการ service charge นะครับแต่บางที่อาจจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ 90% เขาจะให้พนักงานอันนี้เป็นของส่วนของโรงแรมที่ผมทำนะครับ แล้วก็หารกับพนักงานทั้งหมด ก็จะได้ service charge ออกมาในแต่ละเดือน ซึ่งช่วงหน้า high ก็จะได้ประมาณ ที่ที่ผมทำงานอยู่นะครับประมาณ 6,000 ถึง 10,000 ครับ แต่ก็แล้วแต่จำนวนแขกจำนวนการขายสินค้าและบริการ หน้า low ก็มีตั้งแต่ 5,000 ลงมาครับผม 3,000 ถึง 5,000 หรือแย่หน่อยก็ 2,000 ก็มีนะครับช่วงลูกค้าน้อย pattern แรกเราผ่านไปนะครับ พอเราทำงานประจำอย่างเดียวแล้วนะรายได้ทางเดียวเรา ค่าใช้จ่ายเรามีทุกเดือน เราก็มีเริ่มมีภาระเข้ามาปกติก็ต้องส่งพ่อแม่ทุกเดือนอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อนๆทุกคนก็ต้อง ส่งทางบ้านส่งตัวเองเรียน โชคดีหน่อยผมเรียนจบแล้ว ก่อนหน้านี้เรียนไม่จบก็เลยยังหนักๆอยู่ตึงๆเหมือนกัน มีซื้อรถเก็บเงินด้วยเก็บเงินสามารถซื้อรถคันแรกได้ซื้อมอไซค์ให้ตัวเอง จะเอาราคาเป็นแสนลงก็หนักไปนะตึงผมก็เลย มีเงินสดอยู่ในมือ 40,000 กว่าบาท 42,500 ซื้อคันแรกซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อเงินสดเลย <laughs> เพราะว่าเรายังมีเงินที่ต้องส่งทางบ้านกับส่งค่าเทอมก็เลยไม่อยากเป็นหนี้ต้องไปผ่อนรถ หลังจากนั้น ผมก็อาศัยรถคันนี้ขับขี่ไปสอบที่ตัวเมืองตาก ก็คือเรียนทางไกลนะฮะของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จนแบบเมื่อถึงเวลาที่ต้องไปสอบปฏิบัตินะฮะมันจะเป็นภาคทฤษฎีกับปฏิบัติหรือว่ามีแลบที่ต้องไปทำงาน ผมก็จะไปสอบที่นนทบุรีที่ปากเกร็ดที่กรุงเทพนะครับ ในส่วนของ IT ที่ผมเรียนก็จะมีเขียนและออกแบบเขียนเว็บนะครับออกแบบและพัฒนาเว็บมีการจัดการ ระบบฐานข้อมูล มีการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น เขียนโปรแกรมขั้นสูง ซึ่งใช้ภาษา Java ในช่วงนั้นที่เรียนมาแล้วก็ใช้โปรแกรม eScript โปรแกรม NetBeans นะครับเขียนเป็นโปรเจกต์ หลังจากเรียนจบมาปี 2558 นะครับนักศึกษารุ่นที่ 34 ก็ทำงานให้โรงแรมไปก่อน <laughs> เพราะว่าเรา ใช้เงินของเขาไปเรียนก็คิดว่า ทำงาน ช่วยนายจ้างไปก่อนเนาะความรู้ความสามารถเรา หาประสบการณ์ไปด้วยถือว่าเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งนะ เรียนด้วย ส่งตัวเองเรียนได้ทั้งทฤษฎี ได้ทั้งภาคปฏิบัติ แล้วก็ไม่ได้เป็นหนี้ <laughs> เพราะว่าหลายๆคนบางทีก็กว่าจะเรียนจบปริญญาตรีได้ก็ต้องยืมกยศ.กู้เงินมาเรียน ผมก็โชคดีอย่างนึงคือผมไม่ได้ติดหนี้กยศ.ก่อนหน้านี้ก็ว่าจะยืมละ เลือกจะผ่านแล้วล่ะ จบม.6 ที่อุดรธานีที่ชัยวานวิทย์ แล้วพอดี ครอบครัวเราก็ลำบากยากจนด้วย แม่ก็ต้องส่งตัวเองเรียนคิดว่าแม่คงไม่มีตังค์ส่งค่าเทอมแม่ ผมก็เลยเรียกบอกแม่ไม่ผมไม่เรียนต่อแล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปทำงานแล้วส่งตัวเองเรียน เพราะว่า ก็สงสารที่บ้านนะครับ ก็เลยตัดสินใจออกมาทำงานตั้งแต่อายุ18 ปี ไปแล้วก็ จะร้องไห้ <laughs> ก่อนหน้านี้แม่ผมก็เจ็บป่วย หนักมากป่วยมาเป็น10 กว่าปีแล้วนะก็มาทำงานแรกๆยังต้องส่งเงินให้แม่เดือนละ เงินเดือนอะส่งให้แม่หมดเลย เราใช้แต่ service charge นะครับก่อนหน้านี้ เดือนแรกๆที่มาทำเดือนละ 6,000 5-6,000 ส่งให้แม่เนาะ จนตอนนี้เลิกตั้งตัวได้ก็เลย แล้วก็แม่ก็รักษาหายแล้ว ก็คืออาการดีขึ้นมากไม่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยทุกวันเหมือนแต่ก่อน รักษาทาง ยาแผนปัจจุบันแผนโบราณรักษาทางใจ ก็พาไปวัดไปทำบุญไปทำปฏิบัติธรรมนะครับ จนแม่มีอาการที่ดีขึ้นมากตอนนี้ก็เลย ก็ไม่ได้ส่งให้แม่มากเหมือนแต่ก่อนก็ส่งเดือนละ 3,000 ครับเป็นอย่างต่ำ ถึงนี้ก็คือขอแชร์เรื่องทำงานต่อละกันนะ ผมโทษที ก่อนหน้าที่ จะได้หยุดทำงานที่เดิมนะครับที่งานโรงแรม ในช่วงต้นปีนี้เดือนกุมภามีนาเนี่ยผม ที่จริงผมคิดมาตั้งแต่มกราแล้ว เนื่องจากเศรษฐกิจของปีที่แล้วก็เริ่มไม่ค่อยดีเนาะ พอขึ้นปีนี้เราก็รู้อยู่ว่าไวรัสโคโรนาเริ่ม แพร่ระบาดแล้ว ผมก็เริ่มมองหาทางหางานทำ สมัครลงสมัครในจ็อบไทยจ็อบดีบี ต่างๆก็คือเตรียมตัวมาแล้วเตรียมเรซูเม่อะไรที่จะ ไปหางานทำต่อยอดจากที่เราทำมา8 ปีกว่างานโรงแรม แล้วก็คิดว่าถ้า ไวรัสตัวเนี้ยโคโรนา มันระบาดหนักซึ่งมันก็ระบาดหนักจริงๆนะ มันก็จะมีผลกระทบต่องานในภาคของธุรกิจการท่องเที่ยวและบริการ ซึ่งเราในอยู่อุตสาหกรรมนี้อยู่ ผมก็เลยเตรียมตัวแล้วว่าเราควรจะออกมาแล้วนะ เพราะว่าเราชีวิตเรายังต้องเดินต่อไป No matter what happen life must go on ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตเราก็ต้องก้าวเดินต่อไปข้างหน้าครับ ก็ ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านหนึ่ง ไม่ขอเอ่ยนามละกันท่านทำงานอยู่ที่เดียวกันกับผมนี่แหละ ก็เห็นความรู้ความสามารถเราแหละแล้วก็ว่าเราอะทำในสายงานนี้มันตันแล้วมันไปต่อไม่ได้ ท่านก็เลย แนะนำให้กับบริษัทหนึ่งซัพพลายเออร์หนึ่งที่เข้ามาทำงานในโรงแรมเข้ามาทำงาน เดินสายในเกี่ยวของ IT นะครับ ให้เช่าในอุปกรณ์เซิร์ฟเวอร์อิเล็กทรอนิกส์ครับ ให้เช่าเซิร์ฟเวอร์ให้เช่า กล้องวงจรปิดขายเกี่ยวกับ อุปกรณ์รักษาความปลอดภัยนะครับ ผมก็เลยได้คุยกับ CEO ของเจ้าของกิจการ เขาก็นัดสัมภาษณ์เราเลยในวันนั้น เราก็บอกว่าติดงานอยู่ช่วงนั้น ต้องไปควงกระบองไฟทุกวัน ก็เลยหลังจากควงกระบองโชว์ควงกระบองไฟเสร็จนะว่างก็เลยมาคุยกับท่าน ท่านก็รับเข้ามาทำงาน ก็คือเหมาะเจาะเลย เราก็เลยโอเคตัดสินใจลาออกในช่วง ต้นเดือน มีนาคุยกับหัวหน้าขอลาออกไปทำงานในสายที่ตนเองถนัดในสายที่ตนเองชอบ ก็คือ หมดสัญญาลาออกจากที่เดิมเนี่ยงานโรงแรม 22 มีนา แล้วก็ มาเริ่มงานใหม่ ช่วงปลายเดือน มีนานะครับ ที่โคราชแต่บริษัทน่ะเขาไปทำงานที่เกาะช้าง เป็นรับเหมาของงานโรงแรมงาน ธุรกิจของภาคเอกชนนะครับ ก็คือไปติดตั้งพวกกล้องวงจรปิด AP Access Point เนี่ยวางระบบ network เครือข่ายอินเทอร์เน็ตเครือข่ายรักษาความปลอดภัย ติดตั้งสวิตช์ติดตั้งอุปกรณ์ network ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ไป onsite ทำงาน onsite เลยครับ หลังจากผ่านช่วงนั้นมาผมก็เดินทางมาที่โคราช เข้ามา ทำงาน แล้วก็มาเตรียมตัวมาศึกษาความรู้แล้วก็ได้ลงกลับไปเกาะช้างอีก <laughs> ก็คือขึ้นมาไม่นานในช่วงต้นเดือน เมษาแล้วก็ได้ลง ไปในช่วงก่อนจะเคอร์ฟิวเนี่ยครับลงไปเกาะช้างไปทำงาน ประมาณ6 วันนะครับตั้งแต่วันที่3เดินทางวันที่2 3 4 5จนถึงวันที่10วันนี้ผมเพิ่งกลับมาจากเกาะช้าง เคอร์ฟิวเพิ่งประกาศหลังจากที่ผมลงไปแล้วก็เลยไม่มีปัญหาตอนนี้ออกจากเกาะมา แต่ถ้าเจอจะกลับเข้าตราดใหม่เข้าไม่ได้แล้วตอนนี้ปิด จังหวัดตราดปิดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีในความโชคร้าย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับให้เพื่อนๆที่ทำงาน เพราะว่าได้ข่าวร้ายข่าวแย่ๆมาก็เยอะนะครับ เพราะว่าภาคธุรกิจการท่องเที่ยว ได้รับผลกระทบหนักปีนี้ผู้ประกอบการต่างๆก็ เริ่มปิดกิจการปิดชั่วคราวให้พนักงาน ทำงานอยู่บ้านเลเยอท์พนักงานออก หรือจ้างในค่าแรงที่ถูกลง ลดเงินเดือนลดค่าแรง ผมก็โชคดีที่ผมออกมาจากภาคบริการก่อนนะครับเพื่อนๆผมหลายคนยัง ไม่หยุดงานหลายวันเลยบางคนเดือนที่แล้ว without pay 3 วันเดือนนี้ without pay 15 วัน แล้วก็ หลายที่เลย ไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันนะ ปิดกิจการชั่วคราว3 เดือน 6 เดือน เพื่อรอดูสถานการณ์ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเปิดอีกทีเมื่อวันไหนนะครับ คือก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะว่า เราไม่ควรจะพึ่งพารายได้แค่ช่องทางเดียวนะ เราควรจะหาอะไรทำในช่วงที่ว่างเว้นจากงานประจำหรือเอาความรู้ทักษะที่ตัวเองมีอยู่ มาต่อยอดมา ทำเป็นพาร์ทไทม์รายได้เสริมหรือว่าเอามาอยู่ในโลกออนไลน์ แล้วทำให้มัน เกิดผลทำให้มันได้เงินจริงๆอ่ะ คือตอนแรกผมก็ไม่ค่อยทำอะไรมากก็คือทำแค่งานประจำอย่างเดียว พอมันมีรายได้แค่ทางเดียวใช่ไหมพอทางนี้มันหายไปอ่ะ รายได้ เราก็เหมือนชีวิตเรามันตันอ่ะมันไปต่อไม่ได้อ่ะคือเราต้องหารายได้ทางที่2ที่3 4 5ไว้ แต่ที่ผมทำงานประจำผมก็มีพาร์ทไทม์ซ่อมมือถือ ควงกระบองไฟเนาะ ซื้อสลากออมสินเก็บไว้เพื่อสำรองยามฉุกเฉิน แล้วก็มาทำเพจใน Facebook นะครับเริ่ม โฆษณาขายสินค้าใน Facebook Shopee ผมก็เริ่มทำแต่ ยังทำยอดไม่ได้ ก็กำลังทำอยู่เนาะก็เป็นกำลังใจช่วยกันนะครับ ตอนนี้คนเคอร์ฟิวยิ่งดีเลยคนยิ่ง เข้ามาในออนไลน์เยอะ เพราะงั้นธุรกิจอะไรต่างๆเขาจะมา ลงที่ออนไลน์กันเยอะ เงินมันไปอยู่ที่ไหนเราก็ต้องตามไปนะครับ หลังจากนั้นที่ว่าเรื่องหุ้นผมก็ เข้ามาในตลาดหุ้น ซื้อหุ้นในหลายตัวเพื่อกระจายความเสี่ยง เหมือนกูรู หลายๆท่านที่บอกนะอย่าง Y Social Network ท่านก็ ที่ ไม่เอ่ยนามแล้วกัน ขอบคุณนะครับท่านที่ให้ความรู้ โค้ชหนุ่ม Money The Money Coach นะครับ ผมก็ได้กระจายความเสี่ยงในหุ้นแต่ละตัวเหมือนกัน ตอนแรกก็เก็บกะไว้เก็บยาวๆ เป็น10 ปีเพื่อไว้ใช้ในอนาคตนะตอนนี้ก็ รู้สึกมันตึงๆหน่อย ที่ซื้อกระจายความเสี่ยงไว้ก็มีขายออกทำกำไรบ้างนะครับในตัวที่ กำไรนะแต่ตัวไหนที่ว่าขาดทุนเป็นสีแดงเราเก็บไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เราซื้อได้ราคาถูกแล้วอนาคตมันขึ้นแน่ๆหลังจากที่ว่าโควิดมันซาไป ยังไงก็ save ตัวเองนะครับทุกคน ตั้งใจทำงานขยัน สู้ๆ วิกฤตครั้งนี้นะมันก็ให้สอนอะไรเราหลายๆอย่างนะครับ จากเราที่เคยอยู่แบบคอมฟอร์ตโซนเราก็ ต้องออกมาทำมากขึ้น เพราะภาระเราก็มากขึ้นแล้วก็ต้องดูแลคนอื่นด้วยไม่ได้ดูแลแค่ตัวเราเอง พ่อแม่เราก็ ท่านก็แก่ลงทุกวัน ในอนาคตเนี่ยท่านต้องเจ็บป่วยออดๆแอดๆอีกนะฮะ เราก็ต้องเตรียมเงินไว้เพื่อดูแลคนที่เรารักนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ ไปด้วยกันครับผม ผมภูวนัยอินทสร้อยครับ ยังไม่ถือว่าเป็น มันนี่โค้ชเป็นอะไรทั้งนั้นนะช่วงนี้ก็คือยังเรียนรู้จากอาจารย์หลายๆท่านอยู่แล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเองเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเยอะๆครับ อย่าผัดวันประกันพรุ่งครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะที่ตั้งใจออกมาพูดคุย แชร์เรื่องราวประสบการณ์ชีวิตให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็ มีเนื้อหาสาระดีๆอะไรผมก็จะ ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ผมภูวนัยนะครับอินทซอยขอบคุณมากครับที่ รับฟังรับชมคลิปนี้จนตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย